150 กรัม 150 กรัม 150 กรัม นี่
อันนี้
150 กรัม
เครื่องดื่มเรา
อันนี้คือจานที่หนึ่งนะครับ ความนุ่มระดับที่หนึ่ง มาเป็นความนุ่มระดับที่สอง แล้วก็ระดับที่สามแล้วก็ 3.3 แบบนี้ นี่คือเราจะไล่กินตั้งแต่อันนี้เป็นต้นไปตอนจากเบาสุดก่อนเลยนะครับ จานนี้ครับ เฮ้ครับ อ๋อ เข้าใจเขาแล้ว อืม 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 เข้าใจเลย อันนี้เป็นเบอร์สอง จำชื่อเนื้อไม่ได้นะ เดี๋ยวมาสรุปให้อีกทีหนึ่ง
แล้วก็อยากให้ทานคู่กับวาซาบินะครับวาซาบิของเราจะขึ้นมาที่แก้มแล้วออกที่จมูกไม่ได้ไกลที่สมองครับ
เอาวาซาบิขึ้นมาที่แก้มออกจมูก
วาซาบิสไตล์ญี่ปุ่น
ไปสมอง
มันไม่ผสมมัสตาร์ดนะครับที่ลองชิมดูไปกับข้าวหน้าเนื้อเลยกัน แล้วก็อีกคำหนึ่งที่อยากให้ทานเป็นซอสพร้อมกับพริกไทยนะครับไม่ต้องใส่เกลือเอาช้อนราดเข้าไป ส่วนมากจะราดซอสให้แต่ถ้าเป็นเนื้อพวกนี้เราจะแยกซอสให้อยากให้ทานเนื้อเปล่าๆ
อันนี้ สอง
อ่ะไม่ต้องกินอะไรก็ได้
ได้
น้ำหนุ่ม
หนึ่งสองสามนะ นี่กูเข้าใจพอมึงสอบปุ๊บมึงจะเก็ตเลยว่าทำไมเขาถึงอย่างนั้นนี่กูกำลังจะดูอันที่สามเนี่ยเป็นอย่างที่เขาบอกหรือไม่ สามครับ
อ๋อ
อ๋อไหมอ๋อทุกคนเลย
อืมอืม อืมอืม
อือหืออืม โอเค
อืมอืมอืมโอเค
อันนี้ เพื่อนกัน
อ่ะ อ่ะ สุด
แต่ตัวที่ธัญญานี่สุดเลยครับเพราะว่าเป็นญี่ปุ่นราคาตัวนั้นนะครับจะได้ชิมเนื้อเปล่าๆเลยที่ไม่มีการปรุงแต่งเลยนะครับก็คือ
โอเค
มาเสร็จมาย่างกับน้ำมันเนื้อแค่นั้นเอง
อันนี้ครับได้รางวัล5 ปีจากการประกวด5 ปีไม่รู้ได้รางวัล
เขาเรียกว่าวากิวโอลิมปิกครับ5 ปีจัดครั้งหนึ่ง
วากิวโอลิมปิกอ๋อ 5 ปีแข่งครั้งหนึ่งโอเค
อันนี้ได้ปี 2022 ใช่ครับเดี๋ยว 2027 ไปจัดที่ฮอกไกโดก็ต้องไปลุ้น
อันนี้ได้แชมป์มาครับ เราจะชิมเนื้อเปล่าๆก่อนแบบที่ไม่ต้อง
โคจิมะเอาชนะโอซึกะโกเบ
จิ้ม
แตกต่างครับ พริกไทยแล้วเนื้อใช้ชิมดีกว่า
อืม
แต่นั้นจะเป็นระเบิดตุ้มตามครับแบบจูซี่มาก
นี่เป็ด
เหี้ยสนุกว่ะสนุกกว่า concert อีกอะ
และอันนี้ อันนี้ไม่ต้องใน concert เลย
สนุกกว่า concert อีกอะ
อันนี้จิ้มน้ำจิ้มใช่ป่ะ
แย่เขาบอกว่าใส่นี่ด้วยพริกไทย
อันนี้คือพริกไทย
อืม
โง่ดิ
พอแล้วพอแล้ว
ใส่พริกไทย
อ่า
จิ้มน้ำจิ้ม
ปึ๊บ
มับเข้าไป แบบนี้นะครับ
ปึ๊บ
กูเข้าใจละ
ชอบจังเลยชอบเวลาพี่สนุกอ่ะผมแบบเออว่ะพี่
มานะมาเอาครับนี่ครับ
เออเอามาดิครับ ให้เขาแนะนำอีกตัว
อะไรเหรอ
อีกหนึ่งอัน
ผลการทดลองของเราครับ 3.3 เนี่ยแม่งละลายไปเลย1ได้เคี้ยว
โอ้โหเอ๊ะ
2 1ได้เคี้ยว2เนี่ย
อ่า
มัน นุ่มขึ้นส่วน3เนี่ยพอมันเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมันนุ่มเลยมันนุ่มแบบบุ๊บเลย นี่ตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นลายหายไปเลย
น่าอร่อยว่ะ
อืม อืม อืม
อันนี้ ต้องกิน3 รอบเลยนะ
ใช่
อืม
สามแบบไง
ขออนุญาตนะครับนี่ครับขออนุญาตครับ ให้
ไม่เอา
ไม่ต้องเอาไอ้สัตว์ ดูความสีเนื้อแบบ
นี่อร่อย
โห ไอ้เหี้ย
เป็นไง ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือ
นะอันนี้คือจานที่4ของเราเมื่อกี้นะครับ ขอเทียบมันเต็มๆ The best
เย้
ไอ้เหี้ย
แบบนี้เลยเหรอ
จริง นี่คือโบล่าเบคครับแบบสเต็กครับผมยิ่งเคี้ยวยิ่งนุ่มยิ่งนุ่มยิ่งเด้งยิ่งเด้งยิ่งนุ่มสวัสดีครับอะไรวะ มาครับมาครับมาครับ มาครับ
เพียว
ให้ตายเหอะเลยเว้ย โอ้ดีว่ะ เอา
ดีไหมครับ
ๆไปละ
ซอส
อาโนต
เขาบอกว่าซอสกับข้าวฉ่ำๆจะอร่อยมาก โบ๊ะลงไป โบ๊ะลงไปแล้วนะครับ ก็ตามด้วยคุณเนื้อ
กรอบ
ต้องคลุกเหรอ
ได้ซอส
No เราจะไปอย่างนี้เลย
โอ้มาโอ้
ว้าว อืม อืม อืม
หมักให้
วาซาบิ
หน่อยนึง อื้อหือ ดีเลย
ว่า กินทุกเนื้อครับครบแล้วทุกเมนู ไม่ครบยังขาดเหมือนขาดเมนูหนึ่ง ขาดตัวหนึ่งแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่เป็นไร เพราะเรากินส่วนที่ดีที่สุดทั้งหมดหมดแล้ว ก็ใครชอบครับก็มาได้เลยนะครับลีโดชั้น2ไอ้ข้างฮอ concert ลีโดสยามรู้จักสยามไหม เออนั่นแหละก็มากันแล้วแต่สวัสดี
แล้วเบสนี้ก็เป็น วากิว้
โอ
คาชิมะ
เป็นซุปนะครับเป็นซุปพิเศษดาชิ อะไรมันนะพี่
ใส่ดาชิกับสาหร่ายคอมบุครับ
เฮ้ยเป็นซุปดาชิกับสาหร่ายของโอ้ยร้อน
จะหอมๆหน่อย
เราจะมาเทสกัน
รสชาติมันจะเข้มๆหน่อยนะครับ
อ่ะ รอก่อนรอมันเย็นแป๊บ
เครื่องดื่มเรา
ดูสีดิเนียนสุด
โอ้ โอ้โห
ร้อนว่าปะ
ไม่ร้อนวาบแต่รสชาติแรกอ่ะ ค่อยๆนะแต่พรุ่งนี้ไม่อร่อย
<laughs> มันไม่ได้เอาช้อนตักกินดีๆว่ะ เออ
ว้า
เออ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 ว่ะเออว่ะเออว่ะ
ว
อืม หอม หอมหอมคุณ สาหร่าย
นี่อร่อยว่ะ นี่อร่อยหมดเลยว่ะกลับบ้านดีกว่า
แล้วล่ะ อืม อืมสาหร่ายมันหอมมาก